ก็ต้องพูดกันไปตรงๆให้อาเธอร์ก็พูดตรงๆว่าเงินสองล้านเนี้ย ก็คือเอามาให้ แต่ทางแก๊งก็มีข้อแม้ว่าถ้ารับเงินก้อนนี้ไปก็คือต้องตีกัน
อุ้ยเจอพวกผมไม่รู้ผมเจอพวก
เจอฉลามเจอฉลามเจอฉลาม
จิ้งจกสีแดงกับจิ้งจกสีเขียว
แล้วผมขึ้นไปแล้วแบบพี่พาราร้อง Baby Shark ทั้งวัน
คิตตี้ชะมุดเลย
เธอได้ไปคุยกับฝั่งนู้นยัง
อ่าครับเดี๋ยวจะไปคุยตอนที่เนี่ยครับกำลังเก็บเงินสะสมอยู่ครับพี่พา
งำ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 
ครับ
เออตอนนี้เก็บเงินได้เท่าไหร่ละ
ตอนนี้ตอนนี้ได้แปดแสนห้าครับ แปดแสนห้าแล้วก็ผมยังเหลือถุงปูนอีกประมาณหกร้อยถุงครับก็กำลังขายปูนอยู่ถ้าขายปูนได้หกแสนก็จะเป็นล้านสี่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะขายรถ ครับ
รถประมาณสี่แสน
ครับเป็นล้านแปดแล้วก็มีเพชรอีกหนึ่งร้อยอันก็ล้านเก้าครับ
ไม่ได้ยินเสียงบอส
ยังไม่ได้พูดเลย
อ๋อโอเคโอเคเห็นปากขยับโอเคโอเค
นี่คือจะไม่ให้เขาหมดเลยเหรอ
ก็ครับไปขายของแล้วก็ตอนสุดวันท้ายคือจะหาให้ได้มากสุดแล้วก็ได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวคุยกับสาธุครับว่าเนี่ยผมได้เท่านี้แล้วก็ถ้ารถขายไม่ออกก็เดี๋ยวจะเอารถให้เขาเลยครับ เป็นมูลค่า
สวัสดีครับ
แทนมูลค่าไปครับ
พ่อพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนอื่นว่าไงอ่ะ
พี่ทัศน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตัวเนี้ย
โตถ้าสิงโตใน
เอาสิงโตว่าไง
ในสิงโตนะครับถ้าในมุมมองสิงโตอ่ะ สิงโตว่าถ้าให้เขาไปอะครับ ผมว่าเขาก็ซื้อเรื่องอื่นอยู่ดีอะถ้าคนมันอยากจะซื้ออะครับ
แต่ถ้าถามพี่พี่ไม่ได้สนเรื่องซื้อนะ พี่แค่รู้สึกว่า อันนี้รู้สึกส่วนตัวนะ
โทษนะครับ
สัตว์เลย
พี่โดเนียมีเงินสดในตัว
จังหวะเหี้ยตลอดนะมึงนะ
ว่าไงครับเฮีย
คือ เรื่องแบบนี้มันไม่ได้แลกกันด้วยเงินด้วยทองอ่ะ อันนี้อันนี้พี่คิดเองนะพี่ไม่รู้ว่า คนอื่นคิดยังไง มีปัญหากัน ระหว่างกันมันไม่ได้แบบ คือถ้า ถ้าอาเธอร์ไป ไปโกงเขานั่นอีกเรื่องหนึ่ง ถูกป่ะ
เอ้าไอ้ชิบหายเอ้ย
ไม่เอาผมไม่อยากทำร้ายฉลาม
คือเหมือนว่าเป็นการซื้อใจมากกว่าใช่ไหมเฮียประมาณนี้ไหมครับ
แต่คือเราก็ไปตัดสินเขาไม่ได้อะแต่แค่ตัวพี่เองพี่แค่รู้สึกว่า
เชิญ
อ่า
ชักเลยชอบชัก
มัน เธอมันไม่ได้ไปหักหลังเรื่องเงินถูกไหม ถ้ายื่นเงินให้ไปอ่ะ ความรู้สึกนั้นมันก็ไม่ได้หายไปหรอก คนอื่นคิดว่าไงหรือว่า คนอื่นมองว่าควรจะมอบเงินนี้ไปเพื่อให้มันจบจบเรื่องไป
หนูเห็นด้วยกับพี่พาโบนะคะที่บอกว่าพอเราให้เงินเขาไปแล้วอ่ะ มันก็ยังติดเรื่องทางใจอยู่อะค่ะ เพราะจริงๆแล้วหนูว่าเขาไม่ได้อยากได้เงินหรอกแต่เขาแบบอยากดูความพยายามมากกว่า ว่าแบบเออคุณจะจบเรื่องนี้ยังไง
อืม
มันเป็นเรื่องที่ต้องเคลียร์กันทางใจอะไม่ใช่สินทรัพย์อะแต่ที่เขาเรียกสินทรัพย์มาเพราะว่าเขาอยากพิสูจน์แล้วว่าอาเธอร์อะจะแก้ปัญหานี้ยังไง
อันนี้เราปรึกษากันนะเราไม่ได้ว่าตัดสิน เพราะว่ายังไงถ้าเกิดเธอจะมอบเงิน พี่เลยแอบรู้สึกว่า จะมีมีคนมาเรียกเงินแก๊งเราได้ง่ายๆแบบนี้เหรอ
อ้าวผมอ่าเออ
เอ่อที่ด้าคุยกับอาเธอร์เมื่อวานนะคะอาเธอร์บอกว่า ถ้าสมมติว่าให้เงินเขาไปแล้ว ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าทุกๆคนในเคียวสวยจะให้เขาขึ้นแก๊งไหมถ้าไม่ได้ขึ้นก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเขามองว่าการที่เขาหาเงินตั้งใจหาเงินไปคืนให้สูตรเตี๋ยวอะค่ะเป็นการแบบว่าพิสูจน์ให้เขารู้ว่า อาเธอร์ต้องการที่จะแก้ปัญหาเรื่องที่เขาเป็นคนก่อขึ้น
ก็เข้าใจตรงนั้นนะ
ค่ะ
ว่า
พิสูจน์ตัวเองใช่ไหมคะ ให้คุณพ่อพาโบ
เชาติ้งหน่อย
ตั้งเงื่อนไขมา ตั้งเงื่อนไขมาเพื่อพิสูจน์พี่อาเธอร์ดีกว่าไหมคะ อย่าเอาสินทรัพย์ ไปปนเปื้อนเขาเลยค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะพิสูจน์ ใจของคนในเคียวสวย
ออนไม่ยอมว่ะ
เรื่องพิสูจน์มันก็อีกเรื่องหนึ่งอะแต่คือแค่รู้สึกว่าณตอนเนี้ย มัน มันจะหายจริงๆเหรอวะกับเงินที่เราจะให้เขาไปอะ ถูกป่ะ
อืม
อันนี้พี่พี่มองอีกมุมหนึ่งนะคือเหมือนว่าถ้ามึงไอ้เธอมันไปโกงเงินเขาไว้สองล้านเอาสองล้านไปคืนเนี่ย ยังพอหายได้ถูกไหม
ค่ะ
แต่อันนี้มันคนละเรื่องกัน
เอาไง เอาไงทีเนี้ย
ดังนั้นถ้าเอาเงินไปคืน ก็ ถ้ามันหักล้างกันได้ โดยที่เขาไม่เอาเงินพี่จะโอเค แต่ถ้าเกิดเขารับเงินเนี่ย พี่จะรู้สึกแปลกใจนิดนึง
เอาวะ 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 คิดเลย เลยทีนี้ คิดเลยทีเนี้ย
เออเมื่อวานด้าคุยกับพี่โจนค่ะแต่อันนี้เป็นความคิดพี่โจนถ้าสมมติว่าทุกคนในเคียวสวย โอเคที่จะให้อาเธอร์ขึ้นเป็นสล็อตที่สิบห้าหรือยี่สิบก็แล้วแต่แล้ว สูตรเตี๋ยวเขามาตีเราถ้าสมมติว่าเราชนะ fight เราก็กำไรไปแต่ถ้าเราแพ้ ก็เอาเงินที่อาเธอร์หาทั้งหมดนะคะไปให้เขา สู้เอาทรัพยากรมาอยู่ที่เราดีกว่าดีกว่าให้เขาไปฟรีๆโดยที่เราไม่รู้ว่าให้ไปแล้วเขาจะกลับมาตีเราอีกหรือเปล่าหรือว่าเรื่องมันจะจบไหม
อืม
เอาไงอะ เอาไงอะ
แล้วพี่โจนว่าไง
ก็เอาให้คมแต่กูว่าแทง
พี่โจนก็บอกว่าก็ ลองดูอีกสามวันค่ะให้อาเธอร์ไปเคลียร์ปัญหาก่อน
ลองให้อาเธอร์เคลียร์ดูก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่พี่อยากคุยกันก่อนเพราะว่า อยากรู้ทุกคนคิดยังไง เพราะถ้าณตอนเนี้ย ทุกคนน่าจะเอาอาเธอร์เข้าแก๊งแน่นอนแหละถูกไหมไม่มีใครติดอะไรอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าให้เธอไปเคลียร์เรื่องเคลียร์ปัญหา
อืมจะงัดก็ให้คม
พี่คิดถูกปะ
ใช่ค่ะ
ปัญหาก็อย่างที่เฮียบอกครับใช่เลยเฮียมันไม่อยู่ที่เงินครับอยู่ที่ใจแล้วแหละตอนนี้
ใช่
เป็นเรื่องของสัญญาใจล้วนๆเลยค่ะ
อืม
อืม อืมยังไงอะยังไงอะทีเนี้ย ก็อย่างน้อยคือ
แก๊งมาซื้อแบบ ของไปเล่นดีกว่า
ไม่พี่ไม่ได้ห่วงพี่ไม่ได้ห่วงเรื่องเอาเข้าแก๊งหรือให้เขาด้วยนะ
ครับ
แต่แค่ มันดูไม่ค่อย make sense กับ กับสิ่งที่เขาต้องการเข้าใจปะ
ครับ
เขาต้องการ ปลดล็อกอาเธอร์ ด้วยเงินก้อนนั้นจริงๆเหรอวะ อันนี้ก็สับสนอยู่เหมือนกันหรือเขาอาจจะลองใจอาเธอร์ เราอาจจะเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจใช่ แต่แค่คิดไว้ในใจนะที่คิดไว้ในใจว่าถ้ารับเมื่อไหร่เข้าตีเลย
อืม
นี่ไงแล้วพี่พาโวโยนสตอรี่มาแล้ว
ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนด้วย
อืม แล้วของผมขายไปเยอะจัดแล้วตอนเนี้ยผมเขวเลยตอนเนี้ยคือ มันก็จริงแต่ผม อืม เนี่ยผมผมต้องมาถามทุกคนว่าแบบ
แต่ผมว่าเขารับ
คือ
ผมว่าเขารับเงินอ่ะเขาเอาแน่แหละ สองล้านแค่ล้านห้าก็เยอะแล้วครับ
ถ้าสมมติอย่างที่พี่เอด้าพูดอะครับ
อืม
ถ้าเราไฟท์กันเอาเงินสองล้านไม่ให้เรายอมไฟท์แล้วจบที่สองแสนมันได้ไหมอะ
ใช่อย่างนั้นอ่ะคุ้มกว่า
ในสภาจบที่สองแสนใช่ครับ
อันนั้นคุ้มกว่า ใช่
ใช่ เพราะเราให้เขามาซื้อได้แค่ห้าซื้อได้ห้ารอบเลยซื้อเรื่องได้ห้ารอบเพราะอย่างมากเราเสียล้านเดียว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ยังมีเพจไปใช้ด้วย
ครับ
แต่ถ้าอย่างนั้นอ่ะ มันจะกลายเป็นเราหักหลังเขา ถูกไหมก็ต้องพูดกันไปตรงๆให้อาเธอร์ก็พูดตรงๆว่าเงินสองล้านเนี้ย ก็คือเอามาให้ แต่ทางแก๊งก็มีข้อแม้ว่าถ้ารับเงินก้อนนี้ไปก็คือต้องตีกัน
อืมครับ
ฮะ ก็คือต้องตีกัน
ถ้าเราให้เงินเขาไปแล้วสมมติให้ไปสองล้านเนี่ยค่ะจะมีอะไรการันตีได้ไหมอะว่าเขาจะไม่มาเอาเรื่องเราเขาจะจบจริงๆมันก็ไม่มีอะด้า
ไม่มีอยู่
พี่ว่าไม่มี
มองแล้วอะ
แล้วใช่ไม่มีอยู่แล้ว
ยังไงเขาตีอยู่ดี
แล้วบอกแล้วพี่พาโบไม่ยอมด้วยอย่างนี้แล้วผมขายของหมดตู้
นั่นแหละพี่ก็เลยรู้สึกว่า ถ้า ให้แล้วก็ยังไม่สบายใจอยู่ แต่อันนั้นคือเราตัดสินเอง ซึ่งเขาอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้
สภาแอบฟังอยู่พ่อพาโบเชาติ้งด้วย
ถูกไหม เล่นมากเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาดิก็มาเดี๋ยวครับมาเด้มาเด้
แต่ว่า คือสิ่งที่พี่พาโบมาผมคิดอยู่เสมอครับตอนที่หาเงินนะคือผมกะว่าถ้าผมหาเงินเดี๋ยวผมหาสุดความสามารถแล้ววันจันทร์ผมจะมาคุยกับทุกคนว่าเนี่ยผมหาเงินมาได้เท่านี้ครับถ้าถามผมในความคิดของผมนะครับผมกับผมผมว่าสาธุ สาธุเป็นคนรักษาคำพูดแต่ผมไม่รู้ว่าคนในแก๊งเขาจะยังไงซึ่งถ้าคนในแก๊งเขามาตีสุดท้ายแล้วมันก็ต้องตีกันใช่ไหมครับพี่พาโบเพราะมันเป็นเรื่องของแก๊งแล้ว
สู้สู้นะคะ
ผมเลยผมมีคิดอยู่แล้วครับว่าแบบ ผมมาได้เงินมาผมจะมาถามพวกพี่ๆทุกคนเลยว่าเงินก้อนนี้ตกลงว่าทุกคนเห็นควรว่ายังไงดีครับ ก็ตามนั้นนะครับพี่
คือสิ่งที่พี่ทำอ่ะพี่ก็ ดูเราไว้เธอว่า จริงๆถ้าเกิดมีปัญหาแล้วเธอทิ้งไปเลยเนี่ย อันนั้นก็คือตัดสินใจได้ง่ายแต่นี่เธอก็ทำทุกอย่างเพื่อที่ ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเธอก็ต้องการจะอยู่จริงๆเธอก็พยายามหาเงินตั้งสองล้านเอานู่นเอานี่มันเอานั่นมาโปะซึ่งมันก็
เป็นเกรดให้ค่ะ
ทุกคนก็เห็นไง ทีนี้พี่ก็มานั่งคิดเองว่า จริงเหรอวะกับ กับเรื่องที่หักหลังกันมันลบล้างด้วย ด้วยเงินก้อนนี้ได้อะ อันนั้นง่าย แต่แค่รู้สึกเฉยๆเอ๊ะขึ้นมาเฉยๆว่า มึงยื่นให้แล้วเนี่ย เรื่องระหว่างแก๊งจะรักกันทันทีเลยเหรอ
ถ้าพูดตรงๆก็เป็นไปได้ยากค่ะถ้าเราให้เงินเขาไปอ่ะเขามีทรัพยากรมาเล่นเราย้อนหลังก็ได้อีกเหมือนกัน
ใช่ ใช่ถูก
ดังนั้นก็เหมือนที่ด้าที่ด้ากับโตว่าก็ดี
เขาเล่นแน่
แต่ทีเนี้ยเราจะเริ่มด้วยการไม่ให้เลยเนี่ย ก็น่าเกลียด
ใช่ครับ พอเธอมันพูดไปแล้วอะก็ต้องให้เธอมันไปพูดอะอย่างเงี้ย
หรือจริง
หรือแบบนี้จะน่าเกลียดแบบนี้จะน่าเกลียดไหมครับเฮียถ้าสมมติว่าเอ่ออย่างเช่นเธอหาได้ประมาณล้านห้าเงี้ยครับ ให้เธอให้แค่แบบ บอกว่าหาได้แค่เจ็ดแสนอย่างเงี้ยได้ไหมฮะ
เขาไม่มีทางรู้อยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งตัวคนเดียวอ่ะเงินแบบจำนวนล้านหนึ่งอ่ะอ่ะหนูพูดเลยล้านหนึ่งหายากมากเลยนะ
ใช่ ใช่
ขนาดเขาโถมกันเพื่อหา
ให้เขา
อาร์ สามสอง เขายังโถมกันตั้งกี่คนกี่วันนะ
เป็นอาทิตย์
อืม
เป็น
เพราะ
อืม
เดือนกว่าจะได้อะ
ฉะนั้นอ่ะ ใช่งั้นงั้นคือเราก็บอกเขาว่ามีแค่ห้าแสนหรือเจ็ดแสนได้ไหมฮะเฮียอย่างเงี้ย
ใช่
อย่างน้อยเรากักไว้ส่วนหนึ่งก็ยังดีครับ
อันนี้เขาเรียกว่าคำตอบจุดไฟนะ ฟังปุ๊บแล้วแม่งถ้าเราเป็นเขาอะ กระเจียวขึ้นมาในหัวทันทีเลย
แต่ถ้าแต่จริงๆเขาเขาไม่รู้ไงครับ
เข้าใจเดี๋ยวเพียงแต่ว่าพอเขาฟังแล้วเขารู้สึกแบบ เหมือน มันก็หักเขานิดๆอ่ะแต่ก็นั่นแหละมันก็ย้อนกลับมาที่เรื่องของเราอีกว่า
ครับ
เฮียให้ไปแล้วจะจบหรอวะแล้วก็ไปต่อของเรื่องของเอได้อีกไงทีเนี้ยมันจะเอาตรงกลางยังไงให้กลมดี
ครับ
แต่ถ้าเกิด พร้อมจะตีอยู่แล้วอะคำตอบของโตก็ไม่น่าเกลียด พร้อมจะใส่กันอยู่แล้วนะ
ครับ
แต่เมื่อวานพี่โจนมีอีกวิธีนะ
คือ
อ่าตอนเนี้ยสุดเตี๋ยวมันมาพัวพันกับผู้หญิงแก๊งเราเยอะ
อืม
พี่โจนบอกนะก็มีมาไอโอเลี้ยงก็จิบขนมปัง ไอเรามีใครอีกนะเขาเรียกว่าพี่โจนใช้คำว่าทูตสัมพันธไมตรี พี่โจนใช้คำนี้เพราะมีเกือบห้าคนมีถนนด้วยมีลุงอะไรมาจีบถนนนี่คน
ในแก๊งเขาเหรอ
ในแก๊งเขา
แล้วก็ให้เธอไปพร้อมกับท่านทูต
มีจีบเอด้าด้วยมีมีจีบหลายคนเลย
อ่าถ้าอย่างเงี้ยโอเค
อ่าแล้วก็ให้สาวๆไปคุยแบบ
ใช่ ใช่ไอ้เธอไปไหนแล้วก็สาวๆไปหมด
ห้าคนนั้นที่รู้จักอ่ะอ่า
ถูกต้อง
สลีปก็แฟนหล่ำนะหลายคนเลย
ใช่
อ่า ที่พี่โจนบอกไว้นะเมื่อวานแต่ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า
หญิงขัดดอกเหรอคะ
ใช่หญิงขัดดอกไม่ก็ไปแค่ไปคุยเป็นสัมพันธไมตรี
เธอหามาได้เท่านี้
อ่า
ได้ไหมคะคือเราก็เต็มที่กันแล้วอย่างเงี้ยมันก็ มันก็รู้กันอยู่ว่าหาเงินไม่ได้ไม่ได้ว่าว่าง่าย
ใช่ คือถ้าเธอไม่กาชาไม่ไม่มีทางเลยอะ ถูกไหมอันนี้ที่มาว่ากาชาถูกไหมยอดเนี่ย
ใช่ครับ ครับ กาชาครับ
ล้วน
เชี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีมากๆเลยอ่ะ
อืม
มันรู้สึกว่ามันไม่ต้อง ใช้กำลังก็ได้อ่ะอืม
เมื่อวานกันเขาอุ้มขนมปังโดดร่มกันแล้วไอโอเลี้ยงอ่ะ
เดี๋ยวกูทำ
เออ
ถ้วยนาตาลาดให้แกดีกว่าเนี่ย
เรียกว่า
หรือถ้าไม่งั้นนี่ไหมล่ะเราก็ปล่อย ผู้หญิงเข้าไปคุยก่อน
อืม
ถ้ามันไม่ค่อย work
ก็
เราก็เข้าไปเข้าไปคุยกันเองทุกทุกคนน่ะเข้าไปคุยต่อ เริ่มด้วยการประนีประนอมก่อน
ประนีประนอมก่อนเพราะยังไงสุดท้ายมันก็จบที่แตกหักจุดสุดท้ายก่อนจะแตกหักแล้วก็เบาๆแบบเผื่อมันได้
soft ก่อนนะไปแนว soft ก่อน
soft ก่อนนะยังไงมัน จุดสุดท้ายที่แย่สุดคือตีกันอยู่แล้ว
แต่เขายี่สิบนะปะเขายี่สิบคนเต็มแล้วนี่ใช่ไหม
กี่คนไม่เกี่ยว
จริงหรอ
ใช่ใช่ใช่เราสิบห้างัดยี่สิบปะล่ะ
อัพห้าคลิ
โอ้โห เหมือนเอด้ามารอให้ข้าวบอสอยู่นะ
ฮาเดส
ไม่ใช่เอด้า
ฮาเดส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 เอด้า
มั่วหมดมันหัวแดงเหมือนกัน
กระหล่ำมาครับ
นี่ไง
โอ้โหฉลามม่วงด้วย
ไหนว่าลำ
ถ้างั้นสรุปใช้แผนกี่เผาก่อนใช่ไหม
แผนอะไรนะ
กี่เผา
กี่เผา
อย่างนี้ต้องไปใส่ชุดกี่เผาด้วยหรือเปล่าคะ
ชื่อแผนด้วย
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งำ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 
เอาเธอนัดกับเขาเมื่อไหร่
สวัสดีครับ
เออวันอังคารครับพี่
กูหูมา
งั้นเดี๋ยวรอ
ไม่มาหรอ
เผื่อวันนี้พี่โจนมาจะได้คุยเรื่องนี้ให้จบไปเลย
อืม